เอาละครับ ตอนนี้ถึงเวลารถท้องถิ่นขบวนที่ 448 ออกจากสถานีแล้วนะครับ เราดูรถพุ่งมาเลยนะครับ มาแล้ว รถท้องถิ่น มาแล้วครับอัลสตอมนะครับ นำขบวนโดยรถจากอัลสตอม นี่เป็นรถเช้าเลยนะครับ ตอนเช้ายามเช้า มาแล้ว อัลสตอม 4142 นะครับ ติดนะครับ เดี๋ยวเจอกันต่อนะครับ ตอนเย็นกับขบวน 447